แดดปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองครับ
อีกัวน่า หรืออีน่ากลัวดูดิโอ้เนี่ย น้องมาเยี่ยมบ้าน เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยดูสัตว์เลี้ยง <laughs> ไอเราก็นึกว่าหมาแมวที่ไหนได้ ดูดิสัตว์เลี้ยง <laughs> อายุเท่าไหร่นะกี่ปีแล้วเนี่ย
4 ขวบกว่า
4 ขวบ
มาลงมา นั่งดีนั่งดี เขียวนั่งดี
นี่ไหม
ก็เนี่ยครับเกาะเนี่ย
ปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมโอ
เหมือนให้กิ้ง้อ่างเนี่ยอุ้ม
เออโอ้เอาโอ้โอ้โอ้
อ่า อ่า อืม
ไว้
แล้วก็ปล่อยมันพลาดเงี้ยเหมือนเดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดู
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมเนี่ยปึ๊บเนี่ย
เลี้ยง โอ้เนี่ยคนน้องๆหนูๆต้องระวังนะครับเนี่ย สัตว์เลี้ยงแบบนี้ เด็กๆต้องอยู่ในความดูเขาเรียกว่าอะไร ดูแลนะครับเนี่ยดูที่เนี่ยดูโอ้โหดูหางเลยเนี่ย โอ้โห ไปผัดเผ็ดแซ่บไหมเนี่ย ฮะ
<laughs>
มีชื่อไหมเนี่ยมีชื่อไหมเนี่ย
ชาเขียวชาเขียว
ชาเขียวโอ้กับเจ้าของเขาหน่อยเนี่ยเจ้าของก็บอก เนี่ย เขาบอกพาสัตว์เลี้ยงมาเยี่ยมบ้านดูที่ดูสัตว์เลี้ยง
เจ รถมอเตอร์ไซค์จะล้ม